สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนการทำงานของวิกกี้แบรนด์ระดับโลกเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปแล้วล่ะครับสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้พีมนยาแฟนสาวนอกวงการที่วันนี้ได้กลายมาเป็นภรรยาของเวียร์เรียบร้อยแล้วท่ามกลางความชื่นมื่นยินดีของทั้งครอบครัวและแฟนคลับซึ่งหลายคนอาจจะมีคำถามในใจอยากรู้ถึงประวัติของวิกกี้ว่าเป็นใครมาจากไหนเหตุใดจึงมัดใจหนุ่มเวียร์ได้อยู่มัดพบว่าวิกกี้จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ เอ แบค จากคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาจีนโทการตลาดและได้รับเกียรตินิยมจากนั้นวิกกี้ก็ได้รับทุนจากรัฐบาลจีนไปเรียนต่อปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์โดยเน้นที่การเรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจของจีนจากมหาวิทยาลัยฟูตันมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีนวิกกี้ตั้งใจเรียนจนได้รางวัลนักศึกษาดีเด่นและวิทยานิพนธ์ยอดเยี่ยมอีกด้วยหลังจากเรียนจบวิกกี้ได้ทำงานเป็นเลขารองประธานในเครือ ซี พี จากนั้นจึงลาออกมาเป็นแอร์โฮสเตสกับสายการบินเคนยาแอร์เวย์สและเมื่อออกจากการเป็นแอร์โฮสเตสวิกกี้ก็มาทำงานที่ ซี เอ็ม จี บริษัทในเครือของเซ็นทรัลในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจการค้าการตลาดจากนั้นก็ลาออกมาทำงานที่เซ็นทรัลกรุ๊ปในตำแหน่ง Senior Manager ของในส่วนงานค้าปลีกและปฏิบัติการแบรนด์ Marks Spencer และจากนั้นก็ลาออกไปทำงานตำแหน่งผู้จัดการค้าปลีกส่วนภูมิภาคของบริษัท Lux Asia Pacific ทั้งนี้วิกกี้เผยในประวัติการทำงานว่าเธอเป็นผู้จัดการส่วนภูมิภาคที่มีประสบการณ์มามากมายและมีประวัติการทำงานอย่างยาวนานในแวดวงเครื่องสำอางมีความสามารถอย่างสูงในด้านการเจรจางานบริการลูกค้างานค้าปลีกการวางแผนยุทธศาสตร์และงานด้านพัฒนาธุรกิจเป็นมืออาชีพที่มีความสามารถในการทำงานสูงและวุฒิการศึกษาที่จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยฟูตันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก วอซีเออร์ News ขอบคุณครับ